สวัสดีครับ วันนี้พบกับพ่อบ้านไบเกอร์นะครับ จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนกรองนะครับ กรอง อากาศเจ้า Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นกรอง Hurricane นะครับ ที่ผม จัดซื้อมานะครับ เพื่อมาทดแทนตัวเก่า ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นที่นิยมใน ในตระกูล Big Bike ทั้งหลายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ตรงรุ่นนะครับ เป็น T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็สั่งซื้อมาได้สักระยะแล้ว แต่ว่าไม่ยังไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนอ่ะก็ประมาณนี้ครับ แพ็กเกจ ทาง ทาง dealer Hurricane Thailand จะส่งมาสักกล่องใหญ่เลยอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นก็ต้องแกะ ไอ้ตัวฝาครอบข้างที่เป็นฝั่งน้ำมันเบรกนะครับ ปั๊มเบรกจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งที่เราจะถอดไอ้ตัวกรองอากาศตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ด้านใต้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะต้องใช้ระยะ ใช้ใช้ความระมัดระวังว่าง่าย ก็ประมาณนี้ครับ ถอดออกทั้งสองฝั่งนะครับ ตำแหน่งตรงนี้จะมีเป็นท่อ ผมไม่แน่ใจว่าท่ออากาศหรือเปล่านะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้มือบีบตัวเข็มขัดด้านบน แล้วก็ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับสาย ให้หลุดจาก ตัว ท่ออากาศเนี่ยครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องใช้คีมก็ได้ใช้มือก็พอก็ก็ออกครับ ค่อยๆขยับ ให้มันหลุด เนี่ยครับ ทีนี้ก็หลุด หลังจากนั้นก็จะใช้ประแจ เป็น ประแจดาวนะครับ ไข แล้วก็ค่อยๆขยับฝาปิดฝาครอบไอ้ตัว ตำแหน่งไส้กรองเนี่ยออกมาประมาณนี้ครับ ค่อยๆขยับ จริงๆมันออกไม่ยากนะครับ แต่เพียงแต่ว่า อาจจะผิดด้านต้องไปออกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคด้านเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ก็จะเห็นกองอยู่ด้านในนู่นเห็นไกลๆสกปรกมากครับ ดำเลยทีเดียว เนื่องจากว่าหลายปีแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนเลย ลืมเลย อ่า ซึ่ง มันก็จะแน่นอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะต้องใช้ เครื่องมือช่วยนะครับ ผมก็ ใช้ไขควงนะครับ เล็กๆ งัดนิดนึง มันก็ขยับออกมา อ่า มันจะมีซ็อกเก็ตเป็นถาดนะครับ ตัวนี้เป็นกรองนะครับ กรองอากาศตัวติดรถน่าจะ น่าจะ หลายปีแล้วนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย เนี่ยฮะ สกปรกมาก แล้วก็รถมีอาการหนืดๆนิดนึง รู้สึกอากาศจะเข้าไม่สะดวกอะไรประมาณนี้ฮะเลยรู้สึกจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้ว อ่าแต่ก็สกปรกจริงครับเนี่ยฮะตามภาพ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเทียบนะครับถ้าเอากองตัวใหม่มาเทียบเนี่ย ขนาด ไม่แน่ใจว่าเล็กกว่าหรือเปล่าแต่ว่า ขนาดเท่ากันแต่พื้นที่ ของผ้ากองเนี่ยไม่แน่ใจว่า ตัวเฮอริเคนเนี่ยมันเล็กกว่าหรือเปล่านะแต่ผมดูด้วยตา ถาดเนี่ยเท่ากันแต่ผ้ากองเนี่ยอาจจะเล็กกว่าหรือเปล่า แต่ก็น่าจะมี คุณภาพที่สูสีกันเพราะเป็นที่นิยมนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะในตำแหน่งซ็อกเก็ตถาดเนี่ยน่าจะเท่ากันนะครับ แต่ผ้าเนี่ยพื้นที่ผ้ากองเนี่ยอาจจะน้อยกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าดูตามภาพนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าขนาดน่าจะไม่หนีกัน น่าจะเท่ากันครับ หลังจากนั้นก็ เตรียมนะครับทำความสะอาดแล้วก็เตรียม ใส่คืนนะครับมันจะมีถาดเป็นซ็อกเก็ตดำๆนะครับ เราก็เอาไอ้ตัว กองตัวใหม่ของเราเนี่ยอ่ะตรงนี้ครับเป็นถาดนะครับ ถาดรองกอง เราก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็วางกองตัวใหม่ลงไปนะครับ ซึ่ง อ่า ประมาณนี้ วางแล้วก็ เอาตัวด้านตัวหนังสือไว้ด้านนอกนะครับ ตัวหนังสือไว้ด้านนอกไว้ด้านนอกนี่คือหมายถึง อ่าไม่ได้นำ ใส่เข้าไป ด้านในนะครับเอาตัวหนังสือไว้ด้านนอก ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่านะฮะแต่แต่ผม ผมรู้สึกว่ามันมัน มันพอดีตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มใส่กลับคืนนะครับ ดันท่อยางหลบนิดนึงแล้วก็เอา ถาดซ็อกเก็ตเนี่ยเข้าไปเทียบนะครับ ซึ่งตัวสายยางเนี่ยมันค่อนข้างจะตัวท่อยางเนี่ยมันมันเกะกะอยู่ในนิดนึง ค่อยๆครับค่อยๆดันอ่าโอเคหลังจากนั้นก็ก็ประมาณนี้ครับมันก็ เมื่อเราเอาไปเทียบตำแหน่งเดิมแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยครับมันก็ไม่ได้ มันก็จะพอดีเลยประมาณนี้เมื่อถาดเข้าไปเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เริ่มประกอบกลับคืนครับ ประกอบกลับคืนก็พอใส่เสร็จนำฝา อ่าโอเคเนี่ยครับก็นำฝามาปิด มันจะมี mark เป็นตำแหน่งเป็นเป็น เป็น รอยร่องอยู่ด้านบนนะครับซึ่งเอาไว้หลบท่ออากาศตรงนี้ เอาไว้ด้านบนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไข ซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องไขแน่นมากนะครับ ขยับไขทั้งสองฝั่งให้ให้แน่นไปพร้อมๆกันค่อยๆขันอ่าเนี่ยครับ ค่อยขันไปเมื่อแน่นทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาท่อกลับคืนครับท่อยาง อ่าตรงนี้อาจจะมือไม่ไหวอาจต้องใช้ครีมช่วยอ่ะเรียบร้อยครับประมาณนี้ เมื่อไขน็อตเสร็จเรียบร้อย ใส่ท่อยางกลับคืนครับประมาณนี้ ก็ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มาเช็ดฝา ก็ประกอบกลับคืนแล้วครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการเปลี่ยนกรองก็ประมาณนี้แค่นี้ครับหลังจากนั้นเช็ดทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ประกอบไอ้ตัว ฝาครอบข้างกลับคืน ก็ถือว่าจบงานแล้วครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เอง เปลี่ยนกรองอากาศ Triumph Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็คิดว่า T หนึ่งร้อย กับ T หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับแต่รุ่นอื่นไม่แน่ใจ Thruxton R Scrambler อะไรเงี้ยประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าตำแหน่งอยู่ที่ตรงที่เดียวกันหรือเปล่านะแต่อาจจะนำไปเป็นแนวทางได้ครับโอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวและก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ